สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะวันเลขออกครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะมาทายเลขวิ่งนครปฐมครับผมเนาะเลขวิ่งสายโจรแล้วก็เลขวิ่งสายทหารครับผมย้ำเน้นโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเด้อ นี่ครับผม คำแพงกำลังดื้อเลยคุณนะ
ดื้อมากด้วย
ใช่ไหม ดื้อมากเลยทุกวันนี้นะคุณนะ ต่อไปถ้าวิ่งเป็นโอ้โห น่าจะไม่อยู่บ้านแล้วนะคุณนะ ไม่ใช่คำแพงแล้วนะคำเลาะแล้วนะ คุณนะครับผม
สวัสดีแล้วบอกแล้วสวัสดี
สวัสดีจ้ากันเร็ว
สวัสดีจ้าเร็ว
สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
จ้า สวัสดีจ้า เอฟ ซี เร็วสวัสดีจ้าสวยๆเร็ว
อย่าลืมฝากกดติดตามน้องคำแพงด้วยนะจ๊ะทางช่องพหัสแฟมิลี่ครับผมเนาะจะมีเลขราวให้ ลงให้ดูครับผมทุกวันจันทร์พุธศุกร์ครับผมเด้อ
นั่งมัมมัม
นี่ครับผมเนาะเป็นการเสียเวลาครับผม พาแฟนคลับมาเบิ่งครับผม ย้ำตัวเลขของสามเจ้าครับผมเนาะ เลขวิ่งนครปฐมแปดเม็ดเดียวอรับแปลเลขวิ่งสายโจร วิ่งบนหกครับผมเนาะจับคู่ครับผม สองหกห้า แล้วก็ กลับไปกลับมาครับผมเนาะบทครับผมล่างวิ่งศูนย์ครับผมก็ถือว่าแม่นมากครับผมเนาะตั้งแต่ถ่ายทำมาเลขวิ่งนี้ยังไม่เคยพลาดครับผมเนาะเลขวิ่งสายโจรก็ถือว่าแม่นมากครับผม เลขวิ่งนครปฐมครับผมเนาะงวดที่แล้วครับผมกับเขาเก่าครับผมเนาะ นี่ครับผมแล้วก็เลขวิ่งสายทหารครับผมเขามาติดต่อกันแล้วครับผมเนาะสามงวดติดต่อกันครับผมงวดที่แล้วนะครับ ก็ให้วิ่งซี่ครับผม นี่ครับงวดนี้ ให้วิ่งหกครับผมเด้อ วันนี้ชอบส่วนตัวครับผมเนาะแปดหกเม็ดเดียวครับผมนี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม เลขวิ่งนครปฐมเลขวิ่งสายโจรเลขวิ่งสายทหารครับผมเนาะนี่ครับซึ่งเลขวิ่งสายทหารหกครับผมแล้วก็สายโจรหกตรงกันครับผมเนาะ เอามาใส่ครับผมนี่แปดหกครับผมแปดหกครับผมเนาะสาธุครับผมเนาะเหมือนแรงครับผมสี่โมงแรงกับคอยให้ออกแปดหกครับผมเนาะ จะได้เฮ่ครับผม นี่ครับ เพราะว่าเลขผมมี แปดหกครับผมเนาะ เด่นมากครับผมนี่ครับวงกลมให้ครับผม กระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมจะให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนครับผมเด้อวันนี้ขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม
กำแพง